สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราได้นำข้อมูลของกรมอุตุนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมินะครับของแต่ละจังหวัดนะครับมาแสดงผลผมมองว่าการแสดงเป็น marker เนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยคือนะครับผมไม่ค่อยคือนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้เขาเป็น label แสดงข้อความเป็นอุณหภูมิของจังหวัดนั้นดีกว่านะครับแสดงเป็น label เป็น text นั่นแหละนะครับนำไปประยุกต์ใช้ต่อได้นะครับผมอ่าไม่ยากนะครับผมผมเขียน ซี เอส เอส ไว้ให้ทุกท่านแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปดูต้นฉบับกันก่อนนะครับ มาที่โค้ดของเราครับ folder client ครับ src component layer แล้วก็ weather layer นะครับผม ก็คือโค้ดจาก อี พี ที่แล้วนะครับแยก component แยกไฟล์แบบนี้เออค่อยค่อยดูลื่นหูลื่นตาหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา import เข้ามาก่อนเลยนะครับผม import l จาก leaflet นะครับเราจะใช้ leaflet ธรรมดาเขาเรียกว่า divIcon นะครับผมอ่ะลองประกาศตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งข้างใน ข้างในก่อน โหลดเอาไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับผมตรงนี้ ก่อน return นะครับของของตัวข้างบนนี่เนาะ ตัวตัวหลักเขาเลยนะครับก่อน return ข้อมูลออกไป ประกาศตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งครับผมว่า label icon ก็ได้นะครับผมเท่ากับ new อะไรเนาะ l จุด div icon นะครับผมนี่เราจะสามารถแต่งเป็นพวก เอช ที เอ็ม แอล ได้นะครับวงเล็บปีกกาเปิด enter ลงมา ใส่ class name แบบเบื้องต้นให้เขาก่อนนะครับผมเป็นอะไรฮะ map label ก็ได้นะครับผม map label ก็ได้นะครับผมตัวที่สอง เป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับอันนี้สำคัญนะครับผมลองใส่เป็นข้อความไก่กาอาราเล่ไว้ก่อนนะครับผมเป็น อยู่ใน single quote นะครับผมเราจะเขียน เอช ที เอ็ม แอล กันตรงนี้นะครับ div เปิดแล้วก็ div ปิด เอาเอาแค่นี้นะครับแสดงข้อความข้างในนะครับผมว่าห้าห้าห้า แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน marker ที่เรามีแต่ position เห็นไหมฮะ เราก็จะใส่เป็นไอคอนให้เขา แล้วก็เอาตัวแปร label icon มาใส่ อ่ากลายเป็นข้อความห้าห้าแล้วยากไหมฮะการเปลี่ยนเป็นอ่า label นะครับผมทีนี้อ้าวแล้วตัวแปร item ที่เรา loop มาเนี่ยจุด observe จุด temperature เนี่ยนะครับผมเราจะนี่ตัวนี้นะครับผม เราจะส่งไปให้เขาได้อย่างไร นะครับผมโอเคนะครับเราจะส่งตัวแปร temperature เนี่ยขึ้นไปข้างบนเราก็ต้องเขียนตรงนี้เป็นฟังก์ชัน ยังไงอ่ะเขียนฟังก์ชันครอบ เดี๋ยวเราข้างบนครับ ประกาศตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชื่อนี้เลยนะครับผม label icon เป็น arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมา ย้ายที่เราเขียนตอนแรกเนี่ยนะครับผมเข้าไปข้างใน อ่า ตั้งแต่ที่ประกาศถึง new เนี่ยนะครับผมลบเลยนะครับ ใส่เป็นคำว่า return ก็คือส่งไอตัวส่งตัว new div icon เนี่ยออกออกไปออกไปนะครับผมโอเค ทีนี้ตอนเรียกใช้ครับอ๋อเดี๋ยวขออภัยอีกนิดนึงนะครับผม ตรงที่รับพารามิเตอร์เดี๋ยวเราเอาของจริงมาเลย เราใส่เป็น temp นะครับผม แล้วเราก็เอา temp ที่เรารับเนี่ยของฟังฟังก์ชัน label icon ต้องการพารามิเตอร์หนึ่งตัวคือ temp เพื่อที่จะมาแสดงผลตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยใส่เดี๋ยวใส่ของจริงเลยนะครับผมผมอยากให้ทุกท่านเปลี่ยนตรงนี้หน่อยนะครับผมที่เป็น single quote เนี่ยนะครับผมเราจะมาใช้ตัวเฉียงเฉียงตัวนี้แทน ก็คือตัวปุ่มเปลี่ยนภาษา แต่ถ้าของท่านใดที่ไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับผมกด alternate แล้วก็ เก้า หก ปล่อย alternate อีกครั้งนะครับผมกด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วกดเลข เก้า เลข หก เราจะได้ตัวนี้มา เอามาใส่ตรงท้ายด้วยนะครับผม alternate เก้า หก เราจะสามารถแทรกตัวแปร dollar sign นะครับปีกาเปิดปีกาปิด เราจะสามารถแทรกดอลแทรกตัวแปรนะครับผมไปใน string ได้นะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมาคอยแบ่ง single quote double quote แล้วก็บวกต่อด้วยตัวแปรแล้วก็ต้องมาบวกโอ้ยวุ่นวายนะครับวุ่นวายนะครับผมอ่ะฟังก์ชัน label icon ต้องการพารามิเตอร์หนึ่งตัว เราก็มาดูตอนเรียกใช้ครับ label icon ส่ง temp ส่ง temperature ไปให้เขานี่เลย item observation temperature เนี่ยส่งไปให้เขานะครับผมตรงเรียกใช้เราจะไม่มาแล้วนะครับ นี่คือเรียกใช้เรียกฟังก์ชัน ส่ง ส่งข้อมูลไปให้เขานะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาอยู่กันตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผมลองดูผลลัพธ์ครับอ่ะอุณหภูมิมาแล้วนะครับผมแสดงเป็นเทคเป็นข้อความแบบไก่กาอาราเล่นะครับผมอยากจะแต่งสวยหน่อยได้ไหมได้หมดแหละนะครับ ทุกๆอย่างก็เขียน ซี เอส เอส ธรรมดาเลยนะครับ ทีนี้เขียน ซี เอส เอส ธรรมดานะครับ ผมได้เขียนแบบพื้น ซี เอส เอส พื้นฐานไว้ให้เราแล้วนะครับผมด้านบนนะครับ ด้านบน ตัวนี้นะครับผม map label เนี่ยนะครับผมอ่า copy มาเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมเป็น ซี เอส เอส เดี๋ยวผมอธิบายนะครับผม ซี เอส เอส เรามีอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่ตัว index dot css นะครับ index dot css วางเลยนะครับที่ไฟล์ index dot css นะครับ ลองดูผลลัพธ์ครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับผมลองมาดูที่ weather ต่อ มาดูที่ weather ต่อนะครับผมอ๋อเดี๋ยวขออธิบาย ซี เอส นิดนึงนะครับผมก็จะประกอบไปด้วย map label นะครับผมไม่มีอะไรนะครับผมสะเดี๋ยวจริงๆ อยากให้เห็นผลลัพธ์ก่อนนะครับผมแต่คร่าวๆนะครับผมคร่าวๆคือถ้าอุณหภูมิ เดี๋ยวเราจะไปเขียน condition กันนะครับ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศา ให้แสดงเป็นสีเขียว มากกว่า ยี่สิบห้า เป็นสีส้ม มากกว่า สามสิบ เป็นสีแดงนะครับผมนี่มากกว่า ยี่สิบ เป็นสีเป็นสีเหลืองนะครับผมถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะครับผมแต่ผมอยากให้เห็นผลลัพธ์ก่อนนะครับอ่ะโอเค map label map label ขีด content map label ขีด content เดี๋ยวก๊อปก๊อปคำนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลืม <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องไปสร้างตัวแปรกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ หน้านี้ประมาณนี้นะครับ มี map label map label content โอเค มาดูที่ผลลัพธ์ มาดูที่ตรงเราเขียน label icon ต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ class name ให้เขานะครับ ผม refresh ไปหนึ่งครั้ง รอดูผลลัพธ์ใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ class name ตัวแรกให้เขา div ตรงนี้นะครับ ใส่คลาสให้เขา เท่ากับ single quote นะครับอ่า double quote นะครับผม map label เขามีขยับนิดๆหน่อยๆนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ แวบๆ เมื่อกี้ map label ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผม เงื่อนไขจะเขียนด้านบนนะครับ เงื่อนไขจะเขียนด้านบน จัดเลยนะครับผมประกาศว่า var ก็ได้นะครับผมชื่อว่าอะไรดีอ่า icon color อ่ะ icon color เท่ากับ ตัวแปรที่เราก๊อปมาครับ ชื่อคลาสที่มาจาก ซี เอส นะครับผม เราจะทำให้เขา dynamic นะครับผมเราจะทำให้เขา dynamic นะครับผมแต่ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับ มาเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับผมให้ตรงนี้ให้ให้มองให้ออกนะครับผมนี่คือ div แรก นี่คือปิด div แรก เดี๋ยวผมจะเพิ่มมาอีก div นึงนะครับผมอ่าคลาสปิดนะครับผมเดี๋ยวค่อยใส่ชื่อนะครับผมแล้วก็ปิด div ก่อนนะครับเดี๋ยวลืมอ่าคลาสตรงนี้นะครับ map ขีด label นะครับผมเว้นวรรคตามด้วยชื่อตัวแปร icon color นะครับผมคืออะไรอ่ะท่านใดที่ยังยังเอ๊ะเกิดคำถามในใจเดี๋ยวขอผมเห็นขอไปอีกนิดนึงนะครับไปไปอีกบรรทัดหนึ่งจะเห็นผลลัพธ์นะครับผมอ่ะเอาตัวแปรมาวาง เอาตัวแปรมาวางเฮ้ยเขียวทั้งแผ่นดิน เขียวทั้งแผ่นดิน เพราะว่า default เขา default เขาเป็นสีเขียวนะครับผมนี่คือ default นะครับ ตรงนี้ทำงานยังไงล่ะ ตรงนี้ก็เปรียบการตั้งชื่อ class name ธรรมดานะครับผมก็เป็น map label เว้นวรรคตามด้วย map label content อ่าที่เราเขียน ซี เอส map label content เห็นสีเขียวไหมฮะ นี่เลยนะครับ มาจากนี่เลย map label content ต่อไปก็จะเป็น map label content จุด orange จุด red จุด yellow โอเค จะมายังไงล่ะ สาม สี่ ตัวนี้ red yellow นี่อะไรนี่ เราจะเขียนเงื่อนไขกันตรงนี้ครับ ถ้า temp ก็คือตัวแปรที่ส่งมาเนี่ยนะครับผมมากกว่า สามสิบ มากกว่า สามสิบ นะครับผมปีกาเปิด enter ลงมานะครับ เราก็จะเป็น icon color บวกเท่ากับอะไรสีอะไรสีแดง เว้นวรรคครั้งหนึ่งแล้วก็ red พูดกันง่ายๆนะครับผมมีไหมมีมีมีมากกว่า สามสิบไหมฮะอ่าอาจจะอาจจะยังไม่มีนะครับผมอ่าเอาลองลองยี่สิบแปดอ่ะยี่สิบแปด จะได้ดูตัวอย่างอ่าสีแดงมาแล้วทีนี้ พูดกันง่ายๆนะครับผมพอมาถึงฟังก์ชันนี้เนี่ยนะครับผมเขารับ temp มาถูกไหมฮะเขามีค่า default icon color อยู่เท่ากับ map label content เมื่อลงมาอีกนะครับผมเมื่อ temp มากกว่า ยี่สิบแปด นะครับ เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย red เนี่ยนะครับผม icon color คือ map label content นะครับผมพูดกันง่ายๆ เขาก็จะ icon color เขาก็จะบวกแบบนี้ red จะไปต่อท้ายแบบนี้ เห็นไหมฮะ บวกเท่ากับเนี่ยเป็นการเหมือนเป็นการต่อ string นะครับ พูดกันง่ายๆนะครับผมก็จะมาไอ้คำนี้นะครับผมก็จะมาวางอยู่ตรงนี้ อันนี้นี่ผมลองให้ดูนะครับ ทุกท่านไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับผมก็จะมาวางอยู่ตรงนี้ กลายเป็น class name แล้วนะครับผมโอเคนะครับ ผมกดย้อนกลับนะครับอ่าโอเค นี่คือเงื่อนไขแรกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่เป็น ยี่สิบแปด เลยแล้วกันนะครับ ผลลัพธ์เขาจะได้แตกต่างกันนะครับผมแต่จริงๆที่ตั้งไว้ก็คือ สามสิบ นะครับ ต่อไป else if เงื่อนไขที่สอง temp มากกว่า ยี่สิบห้า ให้อะไรล่ะ ให้ icon color บวกเท่ากับเป็นอะไรฮะ เป็น orange O R A N G E เป็น orange เป็นสีนี้อ่าโอ้ ส้มเยอะเว้ย ส้มทั้งแผ่นดินเลยทีนี้ อ่ะ ส้มทั้งแผ่นดินเลยนะครับผม ดอมส้ม เฮ้ย อ่ะ ต่อไปอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับผม L ไม่ใช่ L <laughs> L E นะครับผม temp มากกว่า ยี่สิบ เป็นอะไร เป็น icon color อ่ะตรงนี้จริงๆเงื่อนไขเนี่ยแล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เราแล้วแต่ user แล้วแต่เราออกแบบแล้วกันนะครับผมเป็น yellow อืมอ่ะโอเคเออเข้าท่าเริ่มดูดีมีสกุลลุนชาตินะครับผมเออดีกว่าแสดงเป็น marker นะครับแบบนี้ก็โอ้ยจังหวัดแถวๆนี้ร้อนจังไม่ไปแล้วนะครับผมจะไปเที่ยวไม่ไปแล้ว เอาฝนเอาอะไรตกมาแสดงก็ได้นะครับ เราลองดูเขามีอะไรให้เราเล่นอีกนะครับผม min temperature เห็นไหมฮะ max temperature wind speed rainfall อ้าวอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่เป็นผมทำเป็นตุ๊กตาไว้ให้นะครับผมเกี่ยวกับ ซี เอส เอส แบบ Dynamic แล้วกันนะครับผมเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับผมท่านใดที่เอ๊ะอยากสวยอย่างงู้นอยากสวยอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับผมเราเห็นแผนที่แบบนี้เรานึกถึงอะไรครับ ตอนช่วงเลือกตั้งเห็นไหมฮะที่ว่าแบบแสดงคะแนนแบบเรียลไทม์นะครับผมเอสอสอเขตนี้ สมมติจังหวัดโคราชมีสมมตินะครับมี สิบ เขตนะครับผม เราก็ประมาณนี้แหละนะครับผมเอาคะแนนเยอะสีไหนคะแนนเยอะก็เขียนเงื่อนไข if else อ้าวก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ไอเดียนะครับผมสำหรับการแสดง label นะครับผมบนแผนที่เนาะก็จะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับผมไปประยุกต์ใช้ได้หลายหลายอย่างเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ